เมื่อเราอายุมากขึ้น ก็อาจจะมีปัญหาและความกังวลด้านสุขภาพหลายด้าน ปัญหาด้านโรคติดเชื้อก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงวัยนะคะ โดยตามธรรมชาติของร่างกายผู้สูงวัย ประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันก็จะลดลงตามวัยที่เพิ่มขึ้น ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโรคติดเชื้อบางชนิดสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน แม้ว่าจะป้องกันได้ไม่ 100% ก็ตาม แต่การได้รับวัคซีนเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยลดโอกาสเกิดโรค หรือในกรณีที่เป็นโรคแล้วจะลดความรุนแรงของโรคลง ลดอัตราการเสียชีวิต และลดโอกาสที่ต้องเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลค่ะ วัคซีนที่สำคัญในผู้สูงวัยมีอยู่ด้วยกัน 5 ชนิดนะคะ วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ Influenza Vaccine โรคไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ อาการเริ่มแรกเนี่ยอาจจะมีไข้ น้ำมูก เจ็บคอ หรือไอเหมือนไข้หวัดธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่ด้วยธรรมชาติของโรคนี้อาการมักจะรุนแรงมากกว่า โดยเฉพาะในผู้สูงวัย อาจจะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อน คือ หลอดลมอักเสบและปอดบวม รวมทั้งมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนและเสียชีวิตได้นะคะ วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ จะช่วยป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งภาวะหลอดลมอักเสบและปอดบวมจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ค่ะ แนะนำให้ฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ 1 เข็มทุกปีนะคะ เนื่องจากจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามสายพันธุ์ไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่คาดการณ์ว่าจะระบาดในปีนั้นๆค่ะ ซึ่งวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดนะคะ ได้แก่วัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดมาตรฐานและขนาดสูง วัคซีนทั้งสองแบบเนี่ยมีการศึกษาวิจัยด้านประสิทธิภาพรองรับ โดยในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 65 ปี ก็จะแนะนำพิจารณาวัคซีนขนาดสูงเป็นทางเลือกค่ะ เนื่องจากมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า ช่วยลดอัตราการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล รวมทั้งลดอัตราการเสียชีวิตได้มากกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดมาตรฐานค่ะ วัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบ Pneumococcal Vaccine วัคซีนนี้จะออกฤทธิ์ป้องกันโรคปอดอักเสบจากเชื้อนิวโมคอคคัส ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวสำคัญ และเป็นสาเหตุที่พบบ่อยสำหรับการเกิดโรคปอดอักเสบ รวมถึงป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญของเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ ได้แก่การติดเชื้อในกระแสเลือด หรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ที่นำไปสู่การเสียชีวิตได้ แม้ว่าจะได้รับยาฆ่าเชื้อแล้วก็ตามค่ะ แนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบ ชนิดครอบคลุม 13 หรือ 15 สายพันธุ์ก่อน 1 เข็มนะคะ แล้วตามด้วยชนิดครอบคลุม 23 สายพันธุ์อีก 1 เข็ม เว้นระยะห่างประมาณ 1 ปีหลังจากอายุ 65 ปีค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 2 เข็ม แต่หากผู้สูงวัยมีโรคประจำตัว เช่น โรคไต หรือโรคปอด สามารถรับวัคซีนก่อนอายุ 65 ปีได้ค่ะ วัคซีนรวมชนิดป้องกันโรคบาดทะยัก คอตีบ ไอกรน Tetanus Diphtheria Pertussis Vaccine วัคซีนนี้จะป้องกันทั้งหมด 3 โรค ได้แก่ โรคบาดทะยักที่มีการติดเชื้อบาดทะยักเมื่อเกิดแผลเปิดที่ผิวหนัง มีอาการคือกล้ามเนื้อแข็งเกร็ง ระบบหายใจล้มเหลว โรคคอตีบที่อาการของโรคคือคอบวม ไข้สูง กลืนลำบาก และโรคไอกรนที่มักจะมีอาการคล้ายโรคหวัด แต่อาการไอค่อนข้างเด่น ไอติดต่อกันนานและรุนแรงค่ะ แนะนำผู้สูงอายุฉีด 1 เข็มทุกๆ 10 ปีนะคะ วัคซีนป้องกันโรคงูสวัด Shingles Vaccine โรคงูสวัดคือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคอีสุกอีใสในเด็กค่ะ แต่ว่าในผู้สูงวัยเนี่ยยิ่งอายุมากยิ่งมีความเสี่ยงในการเกิดโรคงูสวัดมากขึ้นนะคะ โดยเมื่อเป็นงูสวัดอาการคือจะมีผื่นแดงปะปนกับตุ่มน้ำใสในบริเวณตามแนวเส้นประสาท ตัวอย่างเช่น บริเวณบั้นเอวหรือหน้าอกพาดไปถึงหลัง และอาจจะเกิดในบริเวณใบหน้าได้ด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะมีโอกาสเกิดโรคซ้ำในบริเวณเดิมๆของร่างกาย ซึ่งแม้แผลจะหาย แต่ในบางครั้งอาการปวดแสบปวดร้อนจะยังคงอยู่ กลายเป็นอาการปวดตามเส้นประสาทแบบเรื้อรัง หรือที่เรียกว่า postherpetic neuralgia ค่ะ โรคงูสวัดมักจะเกิดเมื่อร่างกายอ่อนแอลง เช่น เป็นมะเร็ง ได้รับยาเคมีบำบัด อายุมากขึ้น ภูมิคุ้มกันลดลง หรือป่วยหนักด้วยโรคอื่นอยู่แล้วค่ะ วิธีป้องกันก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดโดยวัคซีนจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ชนิดนะคะ ชนิดเชื้อเป็นฉีด 1 เข็ม และวัคซีนชนิดตัดต่อพันธุกรรมที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ฉีด 2 เข็ม ห่างกัน 2 เดือนค่ะ วัคซีนป้องกันโรคโควิด COVID Vaccine ทุกคนคงรู้จักโรคโควิดเป็นอย่างดีนะคะ นอกจากทำให้เกิดอาการทางระบบทางเดินหายใจแล้ว คนที่เคยติดโควิดก็อาจจะมีอาการตามระบบต่างๆเรื้อรัง หรือที่เรียกว่ากลุ่มอาการลองโควิดได้ค่ะ นอกจากนั้นถึงแม้ในวัยหนุ่มสาว อาจจะติดโควิดและมีอาการค่อนข้างเบา รักษาตัวได้เป็นผู้ป่วยนอก และอาการหายขาด แต่ในผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญที่มีโอกาสเกิดอาการรุนแรง และเสียชีวิตจากโรคโควิด อาจจะป่วยหนัก และต้องเข้ารับการรักษาตัว ให้ยาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล ดังนั้นวิธีป้องกันโควิด คือการฉีดวัคซีนโควิด ตามคำแนะนำเป็นวัคซีนพื้นฐาน รวมทั้งฉีดวัคซีนกระตุ้นเป็นระยะระยะตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งสำคัญในผู้สูงวัย และในบางครั้งปัญหาสุขภาพอาจจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในบางโรค เช่นโรคติดเชื้อ เราสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนนะคะ ถ้ามีคำถามหรือต้องการได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีน สามารถเข้ามาขอคำแนะนำจากแพทย์ได้เลยค่ะ